ซึ่งจะพาทุกท่านมาคำนวณหา ทุนแล้วก็กำไรนะ ถ้าใครอยากจะเปิดร้านนะครับผม คือถ้าเราไม่ได้ไปส่งเขาขายหน้าร้านเราก็ลดให้ลูกค้าเอาส่วนของค่าน้ำมันนั่นแหละครับ ให้ลูกค้านะ
Okay.
ถ้าลูกค้ามาซื้ออยู่หน้าร้านนะครับผม สิ่งที่จะทำให้มันเป็นท่อเมตร20ได้นะฮะก็จะมี ปูนหินทรายลวดนะฮะผมมีอยู่ทั้งหมด4ส่วนนะฮะ4ส่วนนี้นะ ยกตั้งแบบนี้ครับ ยกให้ฟรีเลยนะ แล้วก็ไปส่งถึงที่เลยนะอย่างที่ผม เคยไปยกแท่งน้ำนะแบบนั้นเลยนะครับผม
Okay.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BNT Siripong นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดู ท่อนะฮะท่อเมตร20คูณ50 เซนนะครับผม ซึ่งจะพาทุกท่านมาคำนวณหา ทุนแล้วก็กำไรนะ ถ้าใครอยากจะเปิดร้านนะครับผมเปิดร้าน หล่อท่อพวกนี้นะฮะว่ากำไรจะดีไหมนะ เดี๋ยวมาฟังนะครับมาฟังดูนะครับผม ครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะ มาดูทุนกำไรนะครับ ของการหล่อวงบ่อซีเมนต์นะว่า1บ่อนะจะลงทุนเท่าไหร่แล้วกำไรกี่บาทนะครับผม ซึ่งท่อที่ผมจะยกตัวอย่างนี้ก็จะเป็นท่อ เมตร20นะครับผมเมตร20
Okay.
ความสูงอยู่ที่50เซนนะ ความสูงจากพื้นนะฮะขึ้นมาหาปากบ่อ50เซนความกว้างอยู่ที่เมตร20นะครับ ซึ่งก็เป็นท่อที่คนนิยมนำไปทำเป็นแท้งน้ำแล้วก็ บ่อบาดาลนะฮะ
Wow.
ซึ่งมี ต้นทุนในการทำนะครับ ก็พอสมควรนะก็มีการใส่ลวดนะฮะ สาม นะฮะสามปอกนะฮะ ลวดตัวนั้นนะลวดที่เป็นเหล็กตัวนั้นนะครับผม ก็ใส่เข้าไปในท่อนะฮะอยู่สามวงด้วยกันนะ ก็มีใส่ตรงพื้นนะฮะตรงพื้น1วง ตรงกลาง1วง แล้วก็ขอบบนอีก1วงนะครับผม
Okay.
ซึ่งก็เราจะมาคำนวณดูว่า ต้นทุนนะครับ ต้นทุนของการทำวงบ่อซีเมนต์นะครับ ขนาดเมตร20จะตกอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วกำไรจะอยู่ที่กี่บาทนะฮะ ลองมาคำนวณกันนะครับผม ก็โอเคครับผม ส่วนประกอบของท่อนะฮะท่อเมตร20นะครับ สิ่งที่จะทำให้มันเป็นท่อเมตร20ได้นะฮะก็จะมี ปูนหินทรายลวดนะฮะผม
Okay.
มีอยู่ทั้งหมด4ส่วนนะฮะ4ส่วนนี้นะ ส่วน สองตัวนี้ก็คือค่าแรงนะฮะค่าแรงแล้วก็ค่าน้ำมันเนี่ยจะ เป็นตัวประกอบนะครับผมเป็นส่วนประกอบนะ โอเค เรามาคำนวณกันเลยครับผม ปูนที่ใช้ทำวงท่อเมตร20นะฮะคูณ50เซนนะครับ เมตร20ก็คือความกว้างความสูงคือ50เซนนะ สำหรับใครที่มีเมตร20คูณ40มันก็จะ ประหยัดลงกว่าเดิมนิดหน่อยนะ ประหยัดปูนลงนิดหน่อยนะครับไม่เยอะนะ ก็ ปูนนะฮะปูนที่ใช้นะครับจะใช้อยู่ทั้งหมด3ถังนะฮะ3ถังซึ่ง เราเขียน3ถังไว้3ถังถังหนึ่งนะฮะตกที่ผมเคยคำนวณไว้นะครับผมก็คือ อยู่ที่ถังละ21บาทนะครับ ถังละ21บาทเพราะว่าปูน1ลูกปูน1กระสอบนะฮะสามารถตักใส่ถังได้ทั้งหมด6ถังนะ ก็เอา6หารด้วย125นะครับก็จะได้เท่ากับ 20.8 กว่าๆผมตัดให้ปัดให้เป็น21บาทนะครับผม
Okay.
หินนะฮะหินเราใช้อยู่ที่10ถังเอาร้อยเฉยนะ10ถังนะผมทรายใช้อยู่5ถัง ซึ่งถ้าจะไล่เป็นถังก็คือถังละ5บาท นะถ้าไล่เป็นถังนะ ถังที่เราขายตักขายนะผมที่ผมเคยสอบถามร้านใกล้ๆกันเนี่ยที่เขาตักแบ่งขายนะ ก็ ถังละ5บาท10ถัง50 5 5 25นะครับผม ลวดนี่ใช้อยู่ทั้งหมด ประมาณ4ขีด
Okay.
1กิโลนะฮะเท่ากับ38บาทนะฮะ38บาทก็ ถ้าตีเป็นขีดก็คือ3.80 บาทนะฮะ 3.8 คูณ4ขีดก็เท่ากับ 15.2 บาทนี่คือลวดที่เราใช้ในการหล่อนะครับ ค่าแรงนี้มันถ้าเราหล่อเยอะๆมันก็เฉลี่ยกันไปนะ ก็ผมตีให้ท่อละ30บาทก็แล้วกันนะครับ ค่าแรงต่อ1ท่อนะ30บาทตีราคาสูงๆไว้เลยนะ ที่จริงมันเฉลี่ยกันแล้วมันตกท่อละไม่กี่บาทนะครับผมค่าน้ำมันผมเอา1ลิตรนะ ต่อท่อนะครับผมเพราะว่าที่จริงเนี่ยค่าน้ำมันนี่มันเติมไป500มันก็สามารถ ยกตั้งท่อมันก็ยังเหลือนะครับผมก็ตีไว้30บาทเอาตีไว้1ลิตรนะมาดูกันว่า งบประมาณมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม โอเคครับต่อไปก็มารวมดูนะ นี่คือผมรวมมาให้แล้วนะผม คือปูน3ถังนะ ก็ถังละ21บาทก็รวมเป็น63หิน50บาทบวกทราย25บวกลวดอีก15บวก ค่าแรง30บาทบวกค่าน้ำมันอีก30บาทรวมทั้งหมดทุนที่ใช้ในการทำท่อขนาด เมตร20คูณ50เซนนะฮะ อยู่ที่ 13 บาท ซึ่งถือว่าทุนนี่เยอะนะใช้ทุนเยอะอยู่นะพอสมควร นะครับ ซึ่งราคาช่วงนี้ราคามันขึ้น แต่ว่าเราไม่ขึ้นราคานะครับ
Okay.
ก็ เมื่อหักทุนออกจากราคาขายผมขายอยู่ที่ 1 ท่อนะผมขายอยู่ที่300 บาทต่อ1วงนะ1บ่อ ก็กำไรจะอยู่ที่ 87 บาทนะหรือคิดเป็น 29% นะครับ ซึ่งกำไรผมที่จริงจะต้องได้อยู่ที่
Okay.
40% นะถึงจะ สามารถ มีเงินเก็บนะตัวนี้ก็คือพออยู่พอได้ครับผมตรงนี้ก็พออยู่พอได้
Okay.
อันนี้คือบอกก่อนว่า ทุนที่มีเนี่ยมันมีกำไรแฝงอยู่นะ เช่นจากหินทรายพวกนี้นะคือถ้าเรา คำนวณเป็น CPAC เนี่ยมันจะถูกนะแต่อันนี้ผมคำนวณเป็นราคาขายนะครับผม ก็ ประมาณนี้นะ ก็นี่แหละครับผม คือต้นทุนแล้วก็กำไรนะฮะที่ในการทำท่อขนาด เมตร 20นะฮะคูณ50 เซนนะครับผม ซึ่งก็คำนวณมาแล้วก็ พอได้กำไรอยู่ครับผมช่วงนี้นะ
Okay.
คือถ้าเราไม่ได้ไปส่งเขาขายหน้าร้านเราก็ลดให้ลูกค้าเอาส่วนของค่าน้ำมันนั่นแหละครับ ให้ลูกค้านะถ้าลูกค้ามาซื้ออยู่หน้าร้านนะครับผม
Wow.
ก็จากท่อละ300ก็ลดค่าน้ำมันนะฮะออก30 บาทนะครับผม ก็ลดให้ก็จะเหลือ270นะครับผม ซึ่ง ก็เป็นการช่วยเหลือลูกค้าไปอีกทางหนึ่งนะ
Okay.
ครับผมคือเราไม่ได้ไปส่งเองนะก็ลูกค้ามาเอาแล้วก็ลดค่าน้ำมันให้อย่างเงี้ยนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านไหน อยากให้เราไปส่งนะเราก็คิดค่าน้ำมันคิดในราคาเต็มนะครับผมก็300 บาทนะครับผม ยกตั้งแบบนี้ครับยกให้ฟรีเลยนะแล้วก็ไปส่งถึงที่เลยนะอย่างที่ผม เคยไป ยกแท่งน้ำนะแบบนั้นเลยนะครับผม
Wow.
ซึ่งก็ ใครที่อยากจะลงทุนใน งานแบบนี้นะครับกิจการแบบนี้ก็ เอาไว้เป็นแนวทางแนวคิดนะครับผม งานพวกนี้มันงานหนักนะครับผมงานหนัก เราใช้แรงในการทำนะครับ
Okay.
ก็มันก็จะเหนื่อยเรานะเหนื่อยเราด้วยนะแต่ก็กำไรก็ถือว่าดีนะกำไรถือว่าดีนะครับ ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ สนใจนะฮะที่อยากจะไปเปิดร้านไปทำนะครับผมก็พิจารณาดูนะครับผมเดี๋ยวต่อไปผมจะพาคำนวณท่อตัวนู้นนะท่อถนนนะครับผม ท่อถนนว่ากำไรมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจงานแบบนี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไปด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ